ในอุเทศว่าย่อมถึงความไม่มีนับไม่ได้ คำว่าย่อมถึงความไม่มี ความว่า ย่อมดับไปคือถึงความสิ้นไปถึงความหมดไป ดับไปสงบไประงับไป คำว่านับไม่ได้ ความว่า นับไม่ได้คืออ้างอิงไม่ได้ คาดคะเนไม่ได้ บัญญัติไม่ได้ว่า เปลวไฟนั้นไปสู่ทิศชื่อโน้นแล้ว เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า ย่อมถึงความไม่มี นับไม่ได้ ในอุเทศว่า มุนีพ้นแล้วจากนามกายฉันนั้น คำว่าฉันนั้น เป็นเครื่องยังอุปมาให้ถึงพร้อม ญาณเรียกว่าโมนะ ในคำว่ามุนี ละถึงบุคคลนั้นล่วงแล้วซึ่งราคะที่ทำเป็นเครื่องข้อง และตัณหาดังว่าข่ายชื่อว่าเป็นมุนี คำว่าพ้นแล้วจากนามกาย ความว่ามุนีนั้นพ้นจากนามกายและรูปกายก่อนแล้วโดยปกติ คือมุนีนั้นละแล้วด้วยการก้าวล่วงองค์นั้นๆ แล้วละด้วยการข่มไว้ มุนีนั้นถึงที่สุดภพแล้วย่อมได้อริยมรรคสี่ เพราะเป็นผู้ได้อริยมรรคสี่ จึงกำหนดรู้นามกายและรูปกาย เพราะเป็นผู้กำหนดรู้นามกายและรูปกาย จึงพ้นคือพ้นวิเศษแล้วจากนามกายและรูปกาย ด้วยความพ้นวิเศษอย่างสิ้นเชิง